กลับมาพบกัน ใครเนี่ย อีกครั้งกับช่วง Talk and Trade Talk ไป Talk มาไม่ได้เทรดครับผมแต่คลิปวิดีโอนี้ได้เทรดแน่นอนนะครับแหมเบคอนที่วิ่งตัดหน้ากล้องหลายครั้งเหลือเกิน เอาล่ะเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้เราจะไปเทรด unit ใหม่กับ Scientist Mech ครับผมก่อนหน้านี้มีเพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามานะครับว่าเทรดยังไงให้ได้กำไรครับตอบแบบมั่นใจซื้อ unit ใหม่ขายปุ๊บโดยทันทีครับผมไม่มีขาดทุนนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเรารอช้ากว่านี้นะครับผมยิ่งเกมอัปเดตมีความต่อเนื่องมากเท่าไหร่ราคา unit ก็จะตกไวมากเท่านั้นครับผมเพราะฉะนั้นแล้วไปเทรดกันครับผมซื้อมาในราคาประมาณ สามพัน gem นะครับอันนี้เซ็นให้แล้ว คิดว่าน่าจะประมาณ สามพัน นิดๆขอได้กำไรนิดนึง เหลือ สองพันหกร้อย ตกเร็วมาก ซื้อเมื่อเช้า สามพัน นะครับผมตอนนี้เหลือ สองพันหกร้อย แล้วลองวาร์ปไปดูเซิร์ฟอื่นก่อน ถ้าขายก็จะได้เท่าทุนหน่อยแต่เทรดอร่อยกว่าเยอะครับผมเซิร์ฟนี้ไม่มี สองพันห้าร้อย gem สองพันแปดร้อย สามพัน โอเคราคาประมาณนี้ได้อยู่งั้นของเราตั้งเอาไว้สักประมาณ สามพันห้าร้อย เพื่อนๆคิดว่าได้ไหม ขาย สามพันห้าร้อย gem นะครับผมเดี๋ยวเราลองเทรดกันดูก่อนดีกว่า มาแล้วครับผมข้อเสนอคนแรกว่ายังไงเพื่อนขอดู unit ที่นายจะยื่นข้อเสนอให้กับเราหน่อยเป็น Scientist Mech เหมือนกันนะครับผม เจ็บปวดรวดร้าวตรง Legendary นี่แหละครับผมแถมให้อีกหนึ่งร้อย gem นะครับ ถ้าแลกไปเนี่ยมันก็คุ้มอยู่นะครับผมเพราะว่าผมเซ็นเองไงแต่ประเด็นคือมันไม่ได้เซ็นกันบ่อยๆนะครับเพื่อนๆข้อเสนอคนถัดมาหุย Mech Bunny Titan สองพันห้าร้อย gem ตีเป็นเลขกลมๆครับผมขออีกสักห้าร้อยไป ถ้านายไม่มีห้าร้อย gem บวก unit ตัวอะไรมาก็ได้พวก อ่าฮะจัดให้ตามคำขอครับรวมกันแล้ว สามพัน gem ได้อยู่ขายไปเราก็จะเท่าทุนพอดีนะครับเพื่อนๆอันนี้สองร้อยโอเคเดลมาเลย ready มาเฮ้ยเมื่อกี้เขาออกไปตัวหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าผมตาลาย สองพันห้าร้อย สอง สอง ได้อยู่รวมกันแล้ว สามพัน gem นะครับเพื่อนๆ ออกไวกว่าที่คิดนะครับผมในเมื่อเราได้มาแล้วไปแล้วโทษทีใครเทรดมาละทีนี้ขายออกไปแล้วล่ะ ไม่ทันแล้วเพื่อนมีคนเทรดไปแล้วการเทรดเมื่อกี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นครับผมเพื่อนๆเราได้ Mech Bunny Titan มาแล้วก็ต้องเอามาปล่อยกันต่อนะครับใครขายอะไรล้านหนึ่งเมื่อสักครู่ ดี เจ ที วี Man พร้อมกับลายเซ็นสุด Exclusive หนึ่งล้าน gem นะครับผม ขายที่นี่คือกะรวยเลยใช่ไหมเออผมลืมไปเลยเพื่อนๆอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆก่อนอัปเดตแต่ผมดันลืมทำนะครับผมคือการซื้อกล่องดองเก็บไว้โอ้โหพลาดเลยนะครับ Exclusive Booster Case เนี่ยผมมีแค่กล่องเดียวนะมีน้องๆส่งมาให้นะครับผมผมลืมดองเก็บไว้อะมีใครปล่อยต่อไหมครับสามร้อย gem ให้กำไรร้อยหนึ่งผมขอซื้อต่อนะครับผมเราได้อัปเกรด Mech Cameraman มาเมื่อสักครู่นี้ขายเลยสามร้อย gem ใช่ไหมเราขายสองร้อยเจ็ดสิบห้าก็แล้วกันเป็นราคาที่อยู่ระดับกลางๆไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ถูกเกินไปนะครับซานต้าสองร้อย gem ส่วน Mech เนี่ย สองพันสามร้อย นะครับผมเพราะว่ามีคนเขาขายอยู่ สองพันสามร้อย gem โอเคเราขายไปด้วยแล้วเดี๋ยวก็ trade ไปด้วยนะครับ อือหือต่อซะเจ็บปวดรวดร้าวสองร้อยยี่สิบสี่ gem <laughs> ต่อขนาดนี้เอาไปฟรีเลยดีกว่าไหมและให้ Exclusive มาหนึ่งตัวบวก Basic Camerawoman ด้วยสองตัวน้ำตาแทบไหล
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตาย
Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะและมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจแอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับข้อเสนอคนถัดมาซานต้าจะขอลดราคาใช่ไหมเหลือเจ็ดสิบหก gem โอ้โหต่อโหดอีกแล้ว ทำไมเซิร์ฟนี้เขาต่อกันโหดจังเลยเนี่ยขายเจ็ดสิบหก gem นี่ขาดทุนยับเลยนะครับผมเอ้าออกแล้วเย่อัปเกรด Mech Cameraman ครับผมว่าแล้วทำไมเซิร์ฟนี้เขาต่อกันโหดเพื่อนๆเซิร์ฟคนไทย <laughs> คนไทยเขาต่อโหดอยู่แล้วนะครับซานต้าอีกแล้วนะครับเพื่อนๆจะต่อหรือว่าแลกกับอะไรเขาขอต่อเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแลกไปก็ได้อยู่นะ แต่ว่า Toxic Upgrade Titan Cameraman ตอนนี้เนี่ยมันขายยากนะครับเพื่อนๆขายห้าสิบเนี่ยถือว่าออกยากแล้วถ้าอยากให้ออกเร็วๆสักประมาณสามสิบห้า สามสิบห้านี่ก็ว่ายากแล้วนะครับช่วงนี้คนขายปาดหนักมากสำหรับ Toxic Upgrade เพราะฉะนั้นผมขอยังก่อนครับเมื่อกี้เราขาย Mech ได้เพื่อนๆเรามี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด gem นะครับรวมกับของเก่าด้วยลองมาดูซิมีของดีราคาถูกขายหรือเปล่านะครับผม Exclusive Booster Case สามร้อยห้าสิบ gem คนเดียวกันทั้งนั้นเลยเนี่ยสามร้อยห้าสิบ gem ผมรอสามร้อยดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้มันยังใหม่อยู่ยังได้อยู่นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเก่ากว่านี้นานกว่านี้หน่อยราคาเนี่ยสามร้อยห้าสิบ gem เนี่ยถือว่าถูกมากๆแล้วแต่ผมต้องการถูกกว่านี้อีก <laughs> gem มีน้อยนะครับผมเหลือแค่ หนึ่งพัน gem เองอะมาแล้วครับข้อเสนอสุด Exclusive หรือเปล่าตัวเดียวกด ready เลยใจเย็นพวกเราขาดทุนนะดิกล่อง Engineer สามหมื่นห้าพัน gem มีลายเซ็น สี่หมื่นห้าพัน โอ้ my god ราคานี่คือซื้อ Engineer ได้สองตัวครับสามเลยดิ ใช่ซื้อ Engineer ได้สามตัวเลยนะครับผมมาเพื่อนขอข้อเสนอแบบกระตุกจิตกระชากใจหน่อย มีคนต่อเหลือ สองพันสองร้อย เพื่อนๆ แต่ว่าเขาไม่สามารถ add unit ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถขายได้เช่นกันนะครับ สองพันสองร้อย เนี่ยมันเป็นราคาที่ถูกมากนะ ข้อเสนอคนถัดมาอัปเกรด Titan Cinema Man นะครับผม บวกกับ unit สุด Exclusive ระดับ Epic ระดับ Rare แล้วก็ระดับ Basic แถมให้อีก สิบห้า gem นะครับ อันนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆ ถ้าเป็นระดับ Legend ตัวอื่นๆ อย่างคิวปิดอะไรแบบนี้ได้อยู่ เมื่อกี้ผมเห็นข้อความทั้งหมดหาแลกพระไปไหนแล้ว จริงๆต้องหาแลกเพชร สงสัยเขารีบพิมพ์พิมพ์ผิด ซานต้าเราเพื่อนๆ ออกแล้วครับผม เย้วู้ฮู้ตอนนี้เรามี หนึ่งพันสามร้อย gem แล้วนะครับ ซื้ออะไรได้บ้าง โอ้โห อีกนิดเดียว ช่วยลดให้เป็น หนึ่งพันสามร้อย ได้ไหมจะเอาไปขายต่อ gem ไม่พออ่ะ นี่เห็นไหม มีคนก็ถามว่าทำไมตัวโหดๆถึงโดนลดราคาวะ เออ นั่นดิผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ สงสัยมีคนขายปาดกันเยอะครับผม เขาก็เลยลดกันไปลดกันมา เลยกลายเป็นว่าราคานี้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินหนักมาก ทุกคนผมได้ Exclusive Booster Case มาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า gem ครับผม ไม่รู้ใครขายนะครับ ขายถูกกว่า shop ซะอีกนะครับผม ถูกกว่า หนึ่ง gem แต่ว่าใน shop ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ โชคดีดึงทัน ผมว่าเขาน่าจะตั้งราคาผิดมั้งเมื่อกี้ อันนี้ได้ครับผม Engineer เอาจริงปะเนี่ย gem อ๋อ ไม่มี gem มาดิ มีแค่พันหนึ่งได้ไหมล่ะ บวก หนึ่งพัน อะไรของเขาเนี่ย ยังพูดไม่จบเลย